ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้วใน Darkyoyo Olala ซึ่งวันนี้ ผมก็ได้เข้า YouTube นะครับ ไปดู trailer ของ Resident Evil The Village หรือว่าภาค แปด นั่นเอง จริงๆผมก็ดูหลายรอบแล้วล่ะ แต่ก็คิดยังไงไม่รู้กลับมาดูอีกรอบนะ แล้วผมก็ได้เห็นช็อตช็อตหนึ่งนะครับ มีภาพเหมือนคนกลายสภาพเป็น werewolf หรือว่ามนุษย์หมาป่า มันทำให้ผมคิดถึงเกมเกมหนึ่งขึ้นมาในหัวทันทีเลยอะ แล้วสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็น werewolf หรือมนุษย์หมาป่าจะคิดถึงเกมอะไรกันครับ บางคนอาจจะคิดถึงเกม Werewolf Online ที่เอาไว้ฝึก skill สตรอเบอรี่ของเรา หรือบางคนอาจจะคิดถึงเกม Skyrim นะ กับภารกิจของ clan clan หนึ่งที่ทำให้เรากลายเป็น werewolf นะครับ ซึ่งอันที่จริงผมก็ชอบมากนะ เพราะว่า Skyrim อ่ะจำลองการเป็น werewolf ได้ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วยิ่งถ้าคุณลง mod อ่ะ คุณจะยิ่งแบบเพลิดเพลินไปกันใหญ่นะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงเกมที่แวบเข้ามาในหัวจริงๆของผมเป็นเกมแรกนะ ต้องเกมนี้เลยครับ ALTEREDBEAST ก็ต้องย้อนกันไปนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับภาคแรก เกมนี้วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะ ลงให้กับแพลตฟอร์ม Arcade แล้วก็นำมา port ต่อให้กับเครื่องเกมอื่นๆอีกมากมาย ตัวเกมดั้งเดิมจะเป็นแนวมุมมองด้านข้างนะครับ ต่อยตีไปเรื่อยๆ แต่ที่ทำให้เกมนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีในตอนนั้นคือ การที่เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อื่นๆได้ รวมถึง boss fight ที่เร้าใจพอสมควรในสมัยนั้นนะครับผม
Welcome to your doom.
และต่อมาเกมก็ได้มีภาคต่อในปี สองพันสอง ชื่อภาคว่า ALTEREDBEAST Guardian of Realm ลงให้กับเครื่อง Game Boy Advance ซึ่งถ้าเรามาเล่นในตอนนี้ก็คงจะรู้สึกว่ามันตกยุคเกินไป แต่ตัวเกมภาคแรกยังมีขายอยู่ใน Steam นะครับ สำหรับใครที่อยากลองหามาเล่นก็สามารถไปซื้อกันได้ แต่สำหรับภาคที่ผมจะมาพูดถึงกันจริงๆคือภาคนี้ครับ Project ALTEREDBEAST ก็สำหรับในภาคที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับ ปี สองพันห้า ทาง Sega ได้จับเกม ALTEREDBEAST มาปัดฝุ่นใหม่ โดยภาคนี้จะเป็นเกม สาม มิติเต็มรูปแบบที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation สอง เพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไปให้ดูน่าสนใจ รวมถึงเพิ่มการแปลงร่างเป็นสัตว์ได้เยอะขึ้น แต่จริงๆก็มีทั้งตัวที่ไม่ใช่สัตว์ด้วยนะ ซึ่งรวมทั้งหมดเราสามารถแปลงร่างได้ถึง เก้า แบบเลยนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง Werewolf หรือมนุษย์หมาป่า สอง Merman หรือมนุษย์เงือก สาม Wendigo หรือกอริลลาน้ำแข็ง สี่ การูด้า เหยี่ยว หรือว่าเป็นนกอินทรีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ห้า มิโนทอร์ หก Dragon หรือว่ามังกร เจ็ด ยู ดับเบิลยู เอช นะครับ เป็นร่างโคลนของเอเลี่ยน แปด หมีกริซลี่นะ และอันสุดท้าย เก้า Weretiger ตัวนี้ผมจะเรียกประมาณว่าเสือสมิงละกันครับ ไม่รู้จะเรียกอะไร ถ้าจะเรียกมนุษย์เสือมันดูเชยไปหน่อยอะ โดยระหว่างที่เราเล่น Story Mode ในรอบแรกเราจะใช้ได้แค่ หก ตัวนะครับ ส่วนอีก สามร่างที่เหลือเราจะต้องไปเล่นในโหมดพิเศษเพื่อปลดล็อกเอามาใช้ มาดูกันที่เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นลูคคัสเตอร์ ซึ่งตัวเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจีโนมไซบอร์ก หรือก็คือมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้มี ดี เอ็น เอ ของสัตว์ประเภทอื่นอยู่ในตัว จีโนมไซบอร์กนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ได้ โดยการใช้ชิปชนิดพิเศษ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฮอตกโดยไม่ทราบสาเหตุด้วยการโจมตีของสัตว์บาง อย่างนะครับ
Listen to this guy. Why isn't he flying over this place then? Jeez, you said it. Still, what the hell are we doing out here? And what the hell is in that damn box? They got us flying over toxic freaking fumes. And for what? Emergency pizza delivery. Huh? What the hell was that? Ah!
ตัวลุกได้ฟื้นขึ้นมา โดยที่สูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป
Where the hell am I?
ระหว่างที่เขาได้เจอกับตัวประหลาด ร่างกายของเขาก็ได้แปรสภาพเป็น werewolf หรือมนุษย์หมาป่า
Genome. Chip. Huh?
และในขณะที่เขากำลังจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปนั้น ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาฉีดบางอย่างให้กับเขา
The beast is taking over your mind. You're going to die unless we do something.
What's happening to me? Who are you?
You don't remember? Don't worry, it's just a tranquilizer. Transformation puts quite a bit of stress on your cerebral cortex. That's the human part of your brain. We don't want your mind to transform as well, do we?
Transform? What are you talking about?
I don't suppose you would have the chips with you like you're supposed to.
หลัง จากที่เขาฟื้น ขึ้นมานะครับ เขาก็เลยต้องออกตามล่าหาความ จริงว่าตัวเขา
Though I doubt that in your current state you even know what I'm talking about.
เป็นแบบนี้ได้ อย่างไร รวมถึงตามหาความทรงจำและอดีตที่หายไปด้วย เนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ คราวนี้เราจะมาดูที่ระบบเกมกันนะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นกึ่งกึ่ง Open World ซึ่งตัวเราจะมาเริ่มตรงจุดที่ฮอตกนะ โดยแต่ละด่านก็จะแยกเป็นโซนๆแต่ละพื้นที่ไป แต่ละโซนเมื่อเราผ่านไปแล้ว เราจะสามารถกลับมาเล่นในโซนเดิมได้เพื่อเข้าไปยังพื้นที่ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้ในตอนแรกนะครับ เช่น บางจุดเราต้องปลดล็อกพลังกระโดดสูงของหมาป่าก่อน บางจุดเราต้องใช้พลังของกอริลลายกหินออกมา บางจุดเป็นน้ำก็ต้องแปลงร่างเป็นมนุษย์เงือกเพื่อจะว่ายไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเกมจะให้เราสามารถแปลงร่างหรือกลับมาเป็นร่างมนุษย์เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ แต่ผมจะบอกไว้เลยนะว่าเราไม่สามารถเจ้าร่างหมาป่าวิ่งฉิวได้ทั้งเกมหรอกนะครับ เขาจะมีเวลาจำกัดในการแปลงร่างให้เรา โดยบังคับด้วยหลอดสีเขียวที่อยู่ด้านล่างหลอดเลือด หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลังสปิริตก็ได้ ถ้าหลอดพลังสปิริตเราหมดเมื่อไหร่ เราจะไม่กลับร่างมนุษย์ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่กลับร่างมนุษย์ หลอดเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆโดยทันที ก็เป็นการเหมือนที่ตัวเกมบังคับไกลๆนะครับ ว่าเราต้องสลับไปมาระหว่างมนุษย์กับร่างสัตว์ตลอดเวลา ซึ่งเราสามารถเพิ่มหลอดพลังสปิริตได้โดยการฆ่าศัตรู หรือเอาร่างมนุษย์ดูดพลังจากพวกตัวประหลาดมา โดยศัตรูในเกมนี้ส่วนใหญ่จะมากันทีเป็นกลุ่มแก๊งบอยแบนด์นะครับ หรือไม่ก็ยกโขยงกันมาเลยทีเดียว แต่ก็จะมีบ้างที่ตัวเกมจะ spawn ให้เรา หนึ่งถึงสอง ตัว เพื่อให้เราดูดพลังสปิริต เตรียมพร้อมสำหรับจะเข้าฉากต่อไป หรือก่อนจะต้องสู้บอสอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งพื้นที่ที่จุดเกิดหรือว่าฮอตกเนี่ย มันจะ spawn มาให้เราเรื่อยๆทีละสองตัว เพื่อให้เราเตรียมพร้อมก่อนลุยด่านต่อไป ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมาดูดประจำเลยนะครับ สำหรับการต่อสู้ เราจะเข้าไปฟันมั่วๆไม่ได้ เพราะคุณน่ะจะโดนลุมถึงตายอย่างน่าอนาถนะ ต่อให้มันเป็นแค่พวกนกอีกาปลาปิรันย่าหรือว่าศัตรูกากๆในเกมก็ตามนะครับ มันสามารถลุมตบเราตายได้อย่างง่ายๆ เพราะบอกก่อนเลยว่าศัตรูเกมนี้ drop เลือดยากมากนะครับ แล้วจุดที่เราสามารถเติมพลังได้หรือจุด save นั้นก็ไกลมากเช่นกัน ทำให้เวลาเราเล่นน่ะ เราต้องมี step พอสมควร เช่น เราฟันแล้วต้องถอยนะ หรือว่าจะรอใช้ท่าพิเศษเพื่อจัดการศัตรูเป็นกลุ่ม หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ด้วยความที่เวลาเราแปลงร่างต่อสู้อ่ะ เราจะชักช้าไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นหลอดพลังสปิริตเราจะหมด ทำให้เวลาที่คุณต่อสู้ต้องคิดไวทำไวพอสมควร ทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูตายโดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะมีพลังสปิริต drop มาให้ใช้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำหรับจุดนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างจะท้าทายพอสมควรนะ แต่ด้วยการที่ตัวเกมทำการเคลื่อนไหวของตัวละครค่อนข้างจะแย่มากเลยนะครับ มันเลยเหมือนเพิ่มความยากให้เราเท่าตัวหนึ่งเลย โดยเฉพาะที่เราเจอพวกศัตรูบินได้ เช่นพวกฝูงอีกาหรือฝูงผึ้งนี่แบบ ต้องบอกเลยว่าหงุดหงิดจัดๆเลยทีเดียว ต่อมาเราจะมาพูดถึงระบบสัตว์กันบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่การที่เราจะได้ร่างสัตว์แบบใหม่มา เราต้องไล่ปราบบอสตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเราปราบบอสได้ ตัวบอสก็จะ drop ไมโครชิปสำหรับร่างใหม่ หรือเป็นความสามารถพิเศษอะไรก็ว่าไป สัตว์แต่ละตัวก็จะมี combo ที่แยกกันไปนะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้ หรือว่าจะเป็นความสามารถพิเศษของสัตว์ตัวนั้นๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ผ่านด่านในบางจุด เช่น หมาป่าก็จะมีท่ากระโดดสูง หรืออย่างเวนดิโก้ก็จะเสกน้ำแข็งมาเขวี้ยงได้เป็นต้น แต่การที่เราจะได้แต้มมาอัพพวกนี้ เราจะต้องไปหาจากศัตรูตัวที่เป็นหัวหน้าแก๊ง หรือดูง่ายๆก็เฉพาะตัวที่มีออร่าเท่านั้นนะครับผม และสำหรับพวกนี้ตายแล้วตายเลยนะ ไม่เกิดใหม่ แม้เราจะกลับมาที่เดิมก็ตาม ทำให้แต้มที่เราจะมาอัพได้อะมันมีจำกัด เราต้องคิดดีๆนะครับว่าเราจะอัพความสามารถตัวไหน หรือว่าจะอัพคอมโบตัวไหนดี มันจะทำให้เราใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะ มันก็เลยทำให้การหาพื้นที่ลับในเกมจะเป็นการหาพวกที่มีออร่า เพื่อให้เราได้แต้มพิเศษเพิ่มขึ้น ซึ่งผมว่าจุดนี้เป็นข้อด้อยเลยนะครับ เพราะ การที่เราจะได้แต้มมาอัพตัวละคร เราจะได้จากการหาพวกที่มีออร่าเท่านั้น มันทำให้พวกศัตรูที่แบบกิ๊กๆอยู่ตามฉากอย่างเงี้ย เราไม่ต้องจัดการมันเลยก็ได้ถ้าฉากไม่บังคับ วิ่งผ่านเอาไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วมันจะดีกว่านี้มากถ้าเกมอ่ะทำเป็นระบบเลเวลให้เป็นแอคชั่น อาร์ พี จี เต็มตัวไปเลย มันเหมือนจะได้มีแรงจูงใจให้เรามาจัดการกับพวกกิ๊กๆที่อยู่ในฉากเพื่อเพิ่มเลเวล หรือเพื่ออัพ stat อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เนี่ยมัน drop เฉพาะตัวหัวหน้า ทำให้ตัวลูกกระจอกอ่ะมันดูไร้ประโยชน์ไปโดยปริยาย คราวนี้เราจะมาพูดถึงระบบ boss fight กันบ้างนะครับ ในเมื่อเกมนี้ตัวเอกแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ บอสเกมนี้ก็หนีไม่พ้นพวกสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ เช่น หนูยักษ์ จระเข้ยักษ์ แล้วก็ลิงยักษ์ที่หน้าเหมือนกบ ผมก็ไม่รู้จะเรียกตัวนี้ว่ามันเป็นตัวอะไรดีอะ มันสู้ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกเลยนะครับ และจะต้องบอกเลยว่า boss fight ในเกมนี้ มันก็มันจริงๆแหละ ทั้งน่ากลัว ทั้งดุดัน ทั้งเร้าใจนะครับ รวมถึงบอสแต่ละตัวก็ต้องใช้วิธีปราบด้วยความสามารถของร่างสัตว์แต่ละอย่าง ซึ่งถือได้ว่า create ได้ดีพอสมควรเลย อย่างผมจะยกตัวอย่างในฉากที่สองนะครับ เราอ่ะจะต้องแปลงร่างเป็น merman นะ fight กับจระเข้ยักษ์ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่กลัวจระเข้อยู่แล้ว แล้วต้องมาสู้กับมันในน้ำอีก ว่ายน้ำก็ลำบาก ตัวมันก็น่ากลัวนะครับ เพลงประกอบก็เร้าใจ ทำเอาโลกจนโดนตบไปหลายรอบเลย แต่ถ้าเราสามารถจับจุดได้นะครับ แต่ละตัวมันจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่อุปสรรคจริงๆเลยในการสู้บอสเนี่ยคือ ด้วยความที่เราถูกบังคับด้วยหลอดสปิริตเนี่ยแหละ ทำให้เวลาเราสู้กับบอสเนี่ย มันจะมีพวกกิ๊กๆออกมาด้วยเสมอ เราอ่ะจะระแวงไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะต้องจับจังหวะโจมตีบอส เสร็จแล้วต้องมาตบลูกกระจอกเอาพลังสปิริต ถึงพวกนี้มันจะโจมตีไม่แรงก็จริง แต่มันทำให้เราเสียจังหวะนะ แล้วระหว่างที่เราเสียจังหวะนั้นเอง เราก็อาจจะโดนบอสตบโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ แต่โดยรวมอ่ะ ถึงมันจะวุ่นวายแล้วก็นัวเนียมากแค่ไหน แต่สรุปแล้วการสู้ boss fight เกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจดจำพอสมควรเลยนะครับผม แต่จุดเด่นของเกมนี้จริงๆเลยคือความโหดครับผม ที่ผมพูดไม่ใช่มันยากจนเข้าขั้นโหดอะไรแบบนี้นะ แต่ตัวเกมมันนำเสนอด้วยความโหดจริงๆครับ ทุกครั้งที่คุณต่อสู้คุณจะเห็นเลือดสาดเต็มหน้าจอ สาดอีก หัวเหอกระจายแขนขากระจุยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราได้สวมบทบาทเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วเอากรงเล็บคมๆตบศัตรูชิ้นส่วนกระจัดกระจายแบบเนี้ย มันสะใจแบบบอกไม่ถูกจริงๆ ซึ่งความโหดของเกมนี้ยังไม่หมดนะครับ แม้กระทั่งตอนเราแปลงร่าง คุณก็จะได้เห็นลูกตาถลน ผิวหนังฉีกขาด นิ้วมือหงิกงอ น้ำหนองไหล ปากฉีก ซึ่งมันมาแบบจัดเต็มจริงๆ และทุกครั้งที่เราแปลงร่างนะครับ ย้ำว่าทุกครั้งนะ ตัวเกมจะให้เราดูฉากพวกนี้ทุกครั้งเลย ผมก็ไม่รู้ว่าผู้สร้างเขากลัวเรากินข้าวไม่อร่อยหรือว่ายังไงเอ่ย แต่ถ้าคุณเบื่อจริงๆ คุณสามารถกดข้ามได้นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องดูตลอดทุกครั้ง แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าผมเป็นลุกอะ ผมยอมตายในร่างมนุษย์ดีกว่าที่จะต้องมาทรมานด้วยการแปลงร่างแบบนี้ เพราะดูแล้วมันเจ็บปวดน้อยกว่ากันเยอะเลยอะครับผม ถ้าจะมาพูดถึงความโหดแบบนี้ในเกมยุคนี้มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่สำหรับสมัยนั้นนะยังไม่ค่อยมีใครกล้าทำนะครับ มันถึงได้เป็นเกมที่น่าจดจำจวบจนทุกวันนี้ ถ้าคุณลองคิดว่าตัวเกมนำเสนอแนวทางอีกแบบหนึ่ง เป็นแนวแบบตะลุยด่านน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่ามันคงจะเป็นเกมแอคชั่นตะลุยด่านทั่วไปไม่มีอะไรให้พูดถึงเท่านี้นะครับผม และทีมของเกมมันก็คงจะจืดจางแบบลงมากเลย ถ้าเขาไม่นำเสนอแบบนี้ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนคงจะรู้จักเกมนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยเนอะ ถึงเกมนี้จะไม่ได้เป็นเกมที่ดีเด่อะไรมากมายนะครับ แต่มันเป็นเกมที่ถ้าคุณเล่นแล้วอ่ะ มันจะติดตรึงอยู่ในความทรงจำคุณได้อย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ช่องทางเดียวเลยที่จะเล่นเกมนี้ได้ก็คือ Emulator นะ นอกนั้นคุณไม่สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมคงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้อง สวัสดีครับ